สวัสดีครับอ่ะตั้งแต่คลิปนี้นะครับเป็นต้นไป ผมก็จะอธิบายไวยากรณ์พื้นฐานภาษาญี่ปุ่นตั้งแต่แรกนะครับ จริงๆผมเคยลงคลิปพวกนี้นะครับประมาณ ห้า ปี หก ปีก่อน อันนั้นนะครับผมก็ไม่ได้ตัดต่อคลิปเนาะแล้วก็มันใช้กระดานเนี่ยเพื่อให้นักเรียนนะครับอ่านหนังสือล่วงหน้าอะไรอย่างนี้เฉยๆ ปกติผมก็ลงคลิป เอ็น สี่ เอ็น สาม เป็นหลัก แต่ว่ามีคนที่มาคอมเมนต์ว่าครูครับส่ง เอ็น ห้า ให้หน่อยหรือว่าส่งตั้งแต่แรกให้หน่อยอะไรอย่างนี้ดังนั้น เอ็น สี่ เอ็น สาม ก็ลงไปเรื่อยๆไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้ครับแต่ว่าหาเวลาว่างๆนะครับก็จะลงคลิป เอ็น ห้า ด้วยมาพื้นฐานพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นเนาะสำหรับคนที่ถึง เอ็น สี่ เอ็น สาม ก็อาจจะมาทบทวนอาจจะได้ความรู้ใหม่หรือว่าสิ่งที่พวกเราเรียนตอนเด็กๆนะครับอาจเข้าใจผิดก็ได้หรือสำหรับคนที่อยากเป็นครูนะครับก็อาจจะเข้ามาดูก็ดีนะครับเพื่อตัวเองนะครับจะสอนในอนาคตอะไรอย่างนี้และคลิปพื้นฐานไวยากรณ์นี้นะครับเป็นคลิปไวยากรณ์เท่านั้นดังนั้นผมก็จะไม่สอนคำศัพท์นะครับแต่จริงๆเราก็ต้องจำคำศัพท์ถ้าไม่รู้คำศัพท์ก็สร้างประโยคไม่ได้เนาะแต่ว่าคลิปนี้นะครับไม่อธิบายคำศัพท์ถ้าเป็นการเรียนการสอนของโรงเรียนนะครับผมก็อธิบายคำศัพท์คาบนี้นะครับจำคำศัพท์เต็มที่อะไรอย่างนี้แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่คาบเรียนคำศัพท์นะเรียนเองจำเองนะครับผมก็จะอธิบายไวยากรณ์โดยใช้คำศัพท์ที่ง่ายๆเท่านั้นครับไวยากรณ์ที่เรียนวันนี้นะครับคือพื้นฐานที่สุด topic はข้อมูลですนะครับ อันนี้คือพื้นฐานที่สุดของภาษาญี่ปุ่นและบางคนก็เอาครูทำไมออกเสียงว่าวะนะครับให้อันนี้ฮะไม่ใช่หรอนะครับเดี๋ยวอันนี้จะอธิบายทีหลังนะครับแต่ให้ตอนนี้นะคะให้อ่านว่าวะก่อนแล้วก็อันนี้คือเทเทน้ำเทนเทนแล้วก็ซื้อแสดงว่าเดสเดส แต่ว่าคนญี่ปุ่นนะครับมักจะออกเสียงว่าเดสเดสนะครับ D E S เฉยๆไม่มีเสียงอุนะครับถ้าเป็นสำเนียงโอซาก้านะครับอาจจะพูดว่าเดซุเดซุพูดชัดๆมาขึ้นอยู่กับจังหวัดแต่ว่าภาษากลางภาษาญี่ปุ่นนะครับออกเสียงว่าเดสเดสนั่นกันแน่สำหรับคนที่ไม่มีครูสอนหรือว่าเรียนวิชาเลือกนะครับนักเรียนมักจะออกเสียงว่าเดสเดสอย่างนี้แต่ไม่ใช่เดสนะครับเป็นเดสเดสเฉยๆให้ก่อนที่จะอธิบายไวยากรณ์นี้นะครับ皆さんเคยเห็นอันนี้ไหมอันนี้นะครับผมเอามาจาก Facebook นะครับมีคนที่ลงมันน่าสนใจมากๆคืออันนี้คือประโยคภาษาญี่ปุ่นอันนี้คือประโยคภาษาอังกฤษอันนี้คือประโยคภาษาไทยอ่ะดูตรงนี้นะครับเราก็ได้รู้ว่าอะไรคือภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับลำดับของไวยากรณ์นะครับเหมือนกันฉันอยากลองใส่สูทก็ I want to try on a suit ก็เหมือนกันนะแสดงว่าสำหรับคนไทยนะครับเรียนภาษาอังกฤษนะง่ายนะครับถ้าจำคำศัพท์แล้วก็มีจำข้อยกเว้นไวยากรณ์เท่านั้นนะครับก็เราก็เปลี่ยนคำศัพท์ไปเรื่อยๆเฉยๆไม่มีปัญหา แต่皆さんสังเกตไหมครับให้ภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษภาษาไทยนี้นะครับมันสลับกันหมดเลยคือหัวเรื่อง topic นะครับหัวเรื่องนะพูดถึงเรื่องใครนะครับก็อยู่ต้นประโยคเหมือนกันแต่หลังจากนี้นะครับภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษนะสลับกันหมดเลยหมายความว่าถ้าอยากจะบอกว่าฉันไปโรงเรียนภาษาญี่ปุ่นต้องบอกว่าฉันโรงเรียนไปเช่นถ้าอยากบอกว่าฉันอยากกินอาหารไทยที่อร่อยภาษาญี่ปุ่นต้องบอกว่าฉันอร่อยอาหารอยากกินต้องพูดแบบนี้นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ภาษาญี่ปุ่นนะครับเป็นภาษาที่ยากที่สุดในโลกก็แน่นอนว่าตัวอักษรเยอะด้วยนะครับมีข้อยกเว้นเยอะด้วยอะไรนี้อืมมีหลายๆเหตุผลนะครับที่ภาษาญี่ปุ่นยากที่สุดในโลกแต่ว่าอันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งนะครับไวยากรณ์มันสลับกับภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับอ่ะกลับมาครับ topic はข้อมูลですหมายความว่าอะไรคือ topic คืออะไรนะครับเป็นหัวเรื่องประธานก็ได้มันตอนนี้พูดถึงเรื่องอะไรเช่นหัวเรื่อง topic เป็นเคสเกเซนเซนะครับผมชื่อเคสเกนะครับเคสเกเซนเซはก็บอกข้อมูลของเคสเกเซนเซบวกですนะครับก็เคสเกเซนเซはผู้ชายですเคสเกเซนเซはคนญี่ปุ่นですเคสเกเซนเซはโสดですとかเคสเกเซนเซはครูですอะไรอย่างนี้ก็พูดแบบนี้นะครับพออธิบายแบบนี้แล้วนักเรียนมักจะเข้าใจว่าอ่าเข้าใจแล้วว่าเป็น verb to be ใช่ไหมเป็นคือใช่ไหมคะแล้วก็ des แปลว่าค่าครับแน่เลยผิดครับถ้าจำอย่างนี้นะครับหลังๆนะครับมีปัญหาเมื่อกี้ผมก็บอกแล้วเนาะว่าประธานหัวเรื่อง topic นะครับอยู่ต้นประโยคเหมือนกันแต่ว่านอกจากนั้นนะครับสลับกันหมดเลยอันนี้แปลว่าเป็นคือค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ verb to be is am are อะไรเงี้ยอืมแต่ this นี้นะคะเป็น verb to be 例えばเคสเกซังเป็นครูเคสเกซังเป็นผู้ชายอะไรอย่างนี้ this เป็น verb to be ภาษาญี่ปุ่นวางไว้ท้ายประโยคไม่เหมือนกับภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับ และนักเรียนน่าจะสงสัยว่าแล้วอันนี้คืออะไร ในภาษาไทยมีไหมไม่มีในภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับไม่มีคำแปลอันนี้ให้อันนี้คืออะไรไอ้ว่านี้นะครับเป็นคำช่วยภาษาญี่ปุ่นให้ภาษาญี่ปุ่นนะครับคำศัพท์เกือบทั้งหมดนะต้องใส่คำช่วยช่วยที่จะบอกว่าคำศัพท์ที่อยู่กับคำช่วยนั้นนะครับทำหน้าที่อะไรในประโยคคือคำช่วยภาษาญี่ปุ่นนะครับวางไว้ข้างหลังของคำศัพท์หัวเรื่อง topic และก็วะนี่เนาะอันนี้เหมือนป้ายนะครับป้ายไว้ว่าอ่ะคำศัพท์ที่อยู่กับฉันนะคะเป็นหัวเรื่องในประโยคนะ例えばスーパースーパーเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับแล้วก็มีคำช่วย เอ แบบนี้ให้คำช่วย เอ เป็นคำช่วยที่แสดงสถานที่จุดหมายปลายทางแสดงว่าอันนี้นะครับเป็นป้ายเนาะอันนี้ป้ายว่าคำศัพท์ที่อยู่กับฉันนะทำหน้าที่อะไรในประโยคก็เป็นอันนี้คือสถานที่จุดหมายปลายทางค่ะแสดงว่าคำกริยาน่าจะเป็นไป ไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างนี้แน่นอนนี่ให้ภาษาญี่ปุ่นเป็นแบบนี้ ภาษาไทยนะครับคำช่วยก่อนใช่ไหม ที่สำคัญตรงนี้นะครับเป็นคำช่วยภาษาญี่ปุ่นนะครับป้ายเพื่อที่จะบอกว่าคำศัพท์ที่อยู่กับฉันนะครับทำหน้าที่อะไร ว่าเป็นคำช่วยที่แสดง topic ในประโยคนะครับคำศัพท์ที่อยู่กับคำช่วยว่านี้นะครับเป็น topic แล้วก็ です เป็น verb to be ภาษาญี่ปุ่นอาจจะแปลว่าเป็นคือนะครับให้แล้วก็มาพูดถึงใครสักคนนะครับ แล้วก็บอกข้อมูลเนาะข้อมูลเกี่ยวกับคนนี้ อาจจะเป็นเพศนะครับภาษาญี่ปุ่นโอโตโกะผู้ชายโอนนะผู้หญิง หรือว่าชาติเป็นคนไทยคนญี่ปุ่นเป็นต้องนะครับอาจจะเป็นคนอเมริกาคนลาวอะไรนี้ก็ได้ หรืออาชีพนะครับก็อาจจะเป็นครูหรือว่านักเรียน อาจจะโสดมีแฟนแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้ คือข้อมูลเกี่ยวกับคนนี้นะครับ ก็ใส่ตรงนี้ เช่น私は男です私は日本人です私は先生ですอะไรอย่างนี้ อย่างเช่นแบมซังは女ですแบมซังはタイ人ですแบมซังは学生ですอะไรอย่างนี้ ให้ดูประโยคตัวอย่างเคสเกซังは日本人ですอ่ะพูดถึงเคสเกซังนะเป็นคนญี่ปุ่นว่านี้นะครับไม่มีคำแปลว่านี้นะครับแค่บอกว่าในประโยคนี้นะครับพูดถึงเคสเกซังนะอะไรประมาณนี้อืมบางคนก็บอกว่าอันนี้แปลว่านะก็ได้กล่าวถึงเคสเกซังนะเป็นคนญี่ปุ่นครับอะไรอย่างนี้例えばネットさんは学生ですนะครับก็พูดถึงคุณเน็ตนะคะさんคือคุณเนี่ยคุณเน็ตとかเคสเกซังคือคุณเคสเกอะไรอย่างนี้อืมเน็ตโตさんคือคุณเน็ตนะครับเป็นนักเรียนครับให้これが topic はข้อมูลですแค่นี้นะครับไวยากรณ์วันนี้นะครับโอเคแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังมีเวลานะครับก็จะดูต่อไปนิดนึงนะครับมีบอกข้อควรระวังด้วย ผมก็ตรงนี้นะครับมันใส่วรรคใช่ไหมครับอืมอ๋อเข้าใจแล้วภาษาญี่ปุ่นใส่วรรคใช่ไหมครับจริงๆภาษาญี่ปุ่นนะครับไม่ใส่วรรคคือภาษาญี่ปุ่นนะครับปกติคำศัพท์นะครับมันเขียนด้วยคันจิแล้วก็คำช่วยเขียนด้วยฮิรากานะทำให้เราดูออกว่าอันไหนเป็นคำศัพท์อันไหนเป็นคำช่วย แต่เนื่องจากตอนแรกๆนะครับเราก็ไม่ได้เรียนคันจิเนาะก็เลยเขียนเป็นฮิรากานะหมดเลยทำให้พวกเรานะครับอ่านยากว่าอันไหนคือคำศัพท์ดูอันนี้นะไม่เข้าใจว่าอันไหนคือคำศัพท์อันไหนเป็นคำช่วย ถ้าเขียนอย่างนี้นะครับเราก็ดูออกว่าอันนี้เป็นคำศัพท์อันนี้เป็นคำช่วย ดังนั้นให้ใส่วรรคแบบนี้เพื่อที่จะอ่านง่ายเฉยๆนะครับ ข้อสอบ N ห้า กับ N สี่ นะครับยังมีวรรคให้ เพราะว่ายังมีความรู้คันจิน้อย แต่ข้อสอบ PAT กับข้อสอบ N สาม ขึ้นไปนะครับไม่มีวรรคแล้วนะครับเราก็รีบๆจำคันจินะครับแล้วก็พยายามไม่ใส่วรรคด้วยครับและ見てくださいอันนี้มีคนที่เขียนแบบนี้นะคะตอนแรกๆนะเยอะมากเคสเกซังว่า日本人ですอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เมื่อกี้บอกว่าภาษาญี่ปุ่นนะครับคำช่วยนี้นะครับต้องอยู่กับคำศัพท์นี้ ดังนั้นเวลาเราเขียนก็มีวรรคแบบนี้ไม่ได้อะคำช่วยนี้นะครับต้องอยู่คู่กับอันนี้อยู่แล้ว ก็เลยต้องเขียนแบบนี้เคสเกซังวะนะคะเคสเกซังวะแบบนี้ เวลาเราออกเสียงก็เหมือนกันเคสเกซังวะ日本人ですนะครับแต่มีคนที่บอกว่าเคสเกซัง ว่า日本人ですพูดแบบนี้ต้องต้นนะวิชาเลือกนะนักเรียนชอบออกเสียงแบบนี้แต่ต้องชินนะคะตั้งแต่แรกๆจริงๆภาษาญี่ปุ่นพูดไปเลยเขียนไปเลยนะครับดีที่สุดแล้วถ้าจำคันจีเยอะๆนะคะก็เคสเกซังว่า日本人ですพูดแบบนี้ก็ได้แต่ว่าตอนแรกเนาะอาจจะลำบากนะครับอาจจะอาจจะยาวไปก็เลยมีวรรคก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ว่าเคสเกซังว่าเนี่ยเคสเกซังว่า日本人ですนะครับให้แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับมาไม่สำคัญนะครับทำไมวะนะต้องเขียนว่าฮะหันคือไม่ใช่ว่าวะนะครับเขียนเป็นฮะหันเช่นคำว่าแม่น้ำนะครับเป็นคาวะใช่ไหมครับแต่ก่อนนะครับภาษาญี่ปุ่นเขียนแบบนี้คาวะ คาวะอย่างเนี้ยอืมแต่ก็เปลี่ยนออกเสียงนะครับเป็นคาวะเช่นหอยไข่ไก่อะไรอย่างนี้ก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะสมัยก่อนนะเขียนแบบนี้อันนี้คือเรื่องประวัติศาสตร์นะครับก็ไม่ต้องรู้ไว้ก็ได้แต่ว่าคำว่าวะนะครับจริงๆเขียนอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่ว่าสมัยนี้นะครับอันที่ออกเสียงว่าวะนะเขียนอย่างนี้แล้วกันโดยเฉพาะคำศัพท์นะครับอันนี้แต่ว่าคำช่วยนะครับเหมือนเดิมเหมือนโบราณโบราณแล้วกันอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าวะนะเขียนเป็นฮะคือฮะนะครับแต่ก็เอาว่าวะอยู่แล้วแต่ว่าสมัยนี้นะครับวะนะมีตัวอักษรวะอยู่แล้วก็เลยเขียนแบบนี้เฉพาะคำศัพท์นะครับแต่คำช่วยหัวเรื่อง topic ฮะหันวะนี้นะครับยังใช้วิธีเขียนโบราณเฉยๆครับจริงๆคำช่วยจุดหมายปลายทางเอนี้นะครับก็เขียนว่าเฮใช่ไหมครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเอนี้นะครับเขียนเป็นเฮคือเอนะครับเขียนว่าเฮอยู่แล้วตั้งแต่แรกตั้งแต่โบราณแต่ว่าสมัยนี้นะครับอันที่ออกเสียงว่าเอนะครับเขียนเป็นเอเอ็นตัวแต่ว่าคำช่วยนี้นะครับยังวิธีเขียนโบราณโบราณเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ครับว่าคลิปนี้อ่าคลิปแรกนะครับขอโทษยาวมากมันมีเรื่องที่ต้องสอนเยอะมากมาพื้นฐานพื้นฐานที่เราควรรู้นะครับก็อธิบายไปแล้วตั้งแต่คลิปต่อไปนะครับน่าจะอธิบายง่ายๆครับคลิปต่อไปคือรูปปฏิเสธของ this verb to be นะครับเป็นอะไรฉันเป็นครูไม่ใช่นักเรียนครับพูดภาษาญี่ปุ่นว่ายังไงนะครับอธิบายในคลิปต่อไปครับวันนี้นะครับได้เรียนสำนวน topic ว่าข้อมูลですและก็วิธีคิดคำช่วยในภาษาญี่ปุ่นและก็ลำดับภาษาญี่ปุ่นกับภาษาไทยต่างกันยังไงอย่างนี้เป็นคลิปที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่เรียนตั้งแต่แรกนะคะอ่ะรอคลิปต่อไปนะครับ N สาม N สี่ ก็ลงตามปกตินะครับไม่ต้องเป็นห่วงก็ได้นะครับはい、じゃあ終わります。สวัสดีครับさようなら。